ตอง ป้าว่าจะมายืมไข่ไก่หนูสักสองใบได้ไหมลูก
ป้าจะเอาไปทำอะไรอะคะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ป้ามีเงินแล้วสิเลยมาดูถูกพวกเราแบบนี้ใช่ไหม
ตองดูถูกอะไรป้าเป็นคนมายืมตองนะตองพูดบ้าบออะไรของตองนี่
บ้าบออะไรล่ะป้าป้าต่างหากที่บ้าไปเลยฉันไม่อยากคุยกับคนแบบป้าแล้ว
ตตองแกเป็นบ้าอะไรนี่ตอง เฮ้ย เอ้า เฮ้ยดูถูกอะไรวะเนี่ย บ้าอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย
อ้าวแม่ครับแม่ได้ไปยืมไข่มาหรือยังครับ
ไปมาแล้วแต่มันไม่ให้มันไล่แม่ออกมาจากบ้านอ่ะน็อต แกไปทะเลาะกับมันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปล่านะครับแม่ ผมไม่ได้ไปทะเลาะกับใครเลย นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
แม่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแม่แค่ไปขอยืมไข่มันอ่ะแต่มันไล่แม่ออกมาจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมาน่ะแล้วมันก็บอกว่าบ้านเราไปดูถูกมันด้วยน็อตนี่แกไปดูถูกมันหรือว่าไปทะเลาะกับมันหรือเปล่าเอาดีๆ
แม่ ผมไม่ได้ไปดูถูกใครเลยนะครับ
ไม่รู้แหละถ้างั้นแกรีบไปจัดการกับมันเลยนะถ้ามันยังพูดจาไม่รู้เรื่องแกก็ด่ากลับมาเลยนะน็อตนะ
ก็ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะไปถามเขาเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออเออไปดูสิ มันเป็นบ้าอะไรยายตองดูถูกอะไรตอนไหนวะ เฮ้ย
ตอง ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยแม่พี่บอกว่าทะเลาะกับเราอะ
ทะเลาะอะไรล่ะ ใครจะไปกล้าทะเลาะกับแม่พี่แม่พี่ออกจะเป็นใหญ่เป็นโตในหมู่บ้านขนาดนั้นน่ะ
ตองทำไมตองพูดแบบนั้นล่ะ แล้วมันมีเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่กลับไปเถอะตองไม่อยากคุยกับพี่แล้วไป
ตอง สรุปมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยตองจะไม่พูดกับพี่ใช่ไหม
ตองแกก็พูดให้มันดีๆหน่อยเถอะนะ พี่น็อต มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือพี่ก็งงอยู่ว่าเรื่องมันเป็นมายังไงทำไมตองถึงพูดแบบนี้กับพี่อ่ะพี่ก็อยากจะถามตองตั้งนานแล้วเนี่ย
เขาว่าจริงๆแล้ว เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปไหมเร็วๆสิชักช้าอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนตองนี่เราคิดถูกคิดผิดเนี่ย คือว่า พี่น็อตเขาก็ไปอยู่ในเมืองมาตั้งนานแล้วนะอีกอย่างเขาก็เป็นถึงผู้บริหารใหญ่โต เขาจะจำพวกเราได้ไหมอะหรือว่าเขาลืมไปแล้วหรือว่า เออเขาจะคุยกับเราหรือเปล่า
ไม่หรอกมั้งเขาคงไม่เป็นคนแบบนั้นหรอกมั้ง ไปเถอะรีบไปคุยดีกว่า
อืม พี่น็อต พี่น็อตมามีเรื่องจะรบกวนพี่หน่อยอะ
พี่น็อต พี่พี่ทำอะไรอะคะ
แป๊บหนึ่งนะพี่คุยธุระอยู่
ไม่เรากลับกันเถอะเขาไม่สนใจเราแล้วอะ
ก็แต่แต่ว่าเรารอแป๊บหนึ่งก็ได้นะ
ไม่ต้องรอแล้วไปเถอะ
เอ้า ตองไหม
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มายกับตองมีแพลนว่าจะทำสวนทำไร่เป็นของตัวเองกันนะคะอยากเปิดกิจการเป็นของตัวเองกันบ้างแต่ว่าเงินมันยังขาดอยู่ก็เลยกะว่าจะไปขอยืมพี่น็อตนั่นแหละ
มันเป็นความผิดของพี่เหรอตอนนั้นนะพี่คุยโทรศัพท์อยู่ พอพี่วางสายพี่หันหลังกลับไปอ่ะตองกับไม้ก็เดินออกไปแล้ว
พี่น็อต พี่เองก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนเราอะทำไมถึงได้ลืมตัวขนาดนี้อะฮะ
ตองตองใจเย็นๆก่อนนะตองเข้าใจพี่ผิดแล้วพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะตอนนั้นนะพี่คุยเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนของเราอยู่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าคนอื่นเขามองมาในหมู่บ้านเราอ่ะพี่ไม่อยากให้ใครมาดูถูกของเราได้หมู่บ้านเรามีทั้งภูเขาน้ำตกสวยๆทั้งนั้นเลยคนในเมืองอ่ะเขายังไม่เคยเห็นกันหรอก
อย่างนั้นเหรอคะพี่น็อต
แล้วมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะ
ตอง พี่ก็เป็นคนบ้านเดียวกับตองนะพี่ไม่มีทางดูถูกพวกเราหรอก
ตองฉันว่าพี่น็อตเขาก็พูดถูกนะ ฉันว่าเราสองคนคงเข้าใจพี่น็อตเขาผิดไปอะ
ช่วยไม่ได้อะแกเป็นคนบอกฉันเองนี่
เอาละเอาละ ตองกับมายก็เข้าใจแล้วเนาะ ว่าแต่ตองกับมาย อยากให้พี่ช่วยเท่าไหร่ล่ะ
คือ แสนหนึ่งค่ะ
แสนหนึ่งเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่น็อต
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอานะ เลิกทะเลาะกันได้แล้วเราเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันโตก็โตมาด้วยกันเรียนก็เรียนที่เดียวกัน คืนดีกันได้แล้วนะ
อืม
คุณค่าของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่ใส่ แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจ นิสัย และสันดาน